สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราก็จะพูดกันถึงเรื่องราวของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness กันนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเพิ่งเข้าโรงภาพยนตร์ไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมากันเอง ผมคิดว่าวันนี้เองเนี่ยก็มีท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับเพิ่งไปดูกันมาถูกไหมก็เรียกได้ว่าอาจจะดู end credit มาแล้วอาจจะดูเรื่องราวนู้นเรื่องราวนี้มาแล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปดู Easter egg ของ Doctor Strange เนี่ยนะครับเราเองเนี่ยมีจุดหนึ่งนะครับผมที่ไปสังเกตมาได้เจอมาก่อนเลยเพราะผมเนี่ยเพิ่งไปดูหนังมาอีกรอบในวันนี้นั่นเอง แล้วก็เรียกได้ว่าจุดนี้เองเนี่ยดูจะเป็นจุดที่เหมือนเป็นช่องว่างที่แบบจะทำให้เรื่องราวความมืดตรงนี้มันดำเนินต่อไปได้นะครับ แล้วเรื่องราวนี้คืออะไรต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยมี spoil เนื้อหาในหนังอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเองหากท่านผู้ชมคนไหนยังไม่ได้ดูเรื่องราวมานะยังไม่ได้ไปดูหนังมาเนี่ยก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าเรื่องราวนี้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาสำคัญของหนังโอเคเราถือว่าเราเตือน spoil กันแล้วนะครับและเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่ากับหัวข้อคลิปในวันนี้ สิ่งที่วานด้าทำพลาดที่สุดในตอนจบนั่นเอง คือเรียกได้ว่าจะบอกว่าวานด้าทำพลาดเนี่ยนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยการตัดสินใจของเธอมันก็ดูจะผิดพลาดมาตั้งแต่เธอได้เจอเรื่องราวต่างๆในวานด้าวิชั่นแล้วถูกไหมก็เรียกได้ว่าเหมือนหลงทางหลงผิดนั่นเองนะครับแต่จากสิ่งที่เธอเจอมาเราเองก็ไม่อยากจะโทษเธอมากถูกไหมก็เรียกได้ว่าโลกมันโหดร้ายกับเธอมันก็คงไม่แปลกหรอกนะครับผมที่วันวันหนึ่งคนเราจะฟิวส์ขาดคนเราจะน็อตหลุดถูกไหมเพราะเราทุกคนก็เป็นมนุษย์ไม่ใช่เป็นเทวดาซะหน่อยก็เรียกได้ว่าสิ่งที่วานด้าเจอมาผมบอกเลยว่ามันดูจะเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะมีมนุษย์คนไหนต้องเจอเลยด้วยซ้ำนะครับเรียกได้ว่ามันโหดร้ายมากๆอ่ะชีวิตเธอน่าสงสารสุดๆเลยซึ่งมาเวลเนี่ยก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆถูกไหมทำให้เราแบบเห็นใจวานด้าสุดๆแล้วก็อยากจะเอาใจช่วยเธอเหลือเกินนะครับและสุดท้ายเองเนี่ยในตอนจบของเรื่องอ่ะเธอก็กลับใจได้หลังจากที่เธอได้เห็นลูกๆของเธอกลัวตัวของเธอเองด้วยซ้ำไปซึ่งลูกๆนี้เองเนี่ยก็เป็นลูกๆจาก multiverse ถูกไหมก็แบบว่าไม่ได้เห็นเธอเป็นแม่ด้วยซ้ำอ่ะแม้ว่าเธอจะอยากดูแลขนาดไหนแต่แม่ที่แท้จริงอ่ะก็มีอยู่แล้วนะครับทำให้ตัวของวานด้าสุดท้ายก็เข้าใจว่าเฮ้ยสิ่งที่เธอทำอ่ะมันไม่ได้ช่วยให้เธอได้สิ่งที่เธอต้องการมาเลยเธอต้องการที่จะได้เลี้ยงลูกได้มอบความรักแล้วก็ได้รับความรักจากลูกแต่สิ่งที่เธอทำมันกลับตรงกันข้ามนั่นเองแล้วทีนี้เองพอเธอกลับใจได้เนี่ยนะครับตัวของเธอเองเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะทำลายวิหารที่เป็นวิหารที่สลักเวทมนต์ของดาร์คโฮเอาไว้แล้วจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมตัวของเธอก็ได้ใช้เวทมนต์ในการที่จะทำลายคัมภีร์ดาร์คโฮจากทุก multiverse เลยนั่นเองซึ่งทีนี้เองเนี่ยนะครับจุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ก็คือการที่จะทำลายดาร์คโฮในทุก multiverse จริงๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเธอจะทำได้จริงหรือเปล่าแต่เราตีต่างไปก่อนละกันว่าเธอเนี่ยทำได้จริงนะพลังของเธออาจจะเวอร์วังสุดๆจนสามารถทำลายดาร์คโฮในทุก multiverse ได้แต่ทีนี้เองนะครับสิ่งที่มันน่ากลัวไปกว่านั้นเนี่ยคืออะไรครับผมการทำลายดาร์คโฮเนี่ยอาจจะทำให้การเข้าถึงเวทมนต์ศาสตร์มืดอะทำได้ยากขึ้นถูกไหมเวทมนต์ที่ทรงพลังมากๆเนี่ยทำได้ยากขึ้น แต่อย่าลืมนะครับในกรณีของ multiverse เนี่ยก็มีวานด้าที่เป็นเหมือนวานด้าคนนี้อ่ะที่เป็นวานด้าที่ชั่วร้ายกว่านี้ก็มีอยู่เหมือนกัน หรือว่าวานด้าที่สำเร็จวิชาจาก Darkhold มาแล้วเนี่ยก็มีอยู่เหมือนกันนะ แต่ตรงนี้เองอ่ะตัวของเธอก็ไม่ได้มีพลังอะไรจะไปหยุดมันได้ถูกไหมสิ่งที่เธอทำเนี่ยก็คงจะเป็นการลดการเข้าถึงของ Darkhold หรือว่าอาจจะเป็นการทำให้ไม่มีใครเนี่ยสามารถเข้าถึง Darkhold ได้อีก แต่เธอเนี่ยลืมอย่างหนึ่งไปนะครับในสิ่งที่หว่องเคยบอกเอาไว้ นั่นก็คือ Darkhold เป็นเพียงแค่สำเนาที่คัดลอกมาเฉยๆนะครับ เป็นแค่เหมือนหนังสือก๊อปปี้มาเฉยๆอ่ะ การทำลาย Darkhold ออกไปเนี่ยไม่ได้ช่วยให้คาถาทั้งหมดนั้นหายไปเลยครับ คาถาทั้งหมดยังคงอยู่นะครับผมและยังมีอยู่ในทุก multiverse ด้วยซ้ำไป อาจจะไม่ทุก multiverse หรอก แต่ก็เรียกได้ว่าใน multiverse ที่มี situation คล้ายๆกับโลกจักรวาลหลักนั่นเองก็คือวิหารของคาตอนนะครับผมยังคงมีคาถาเหล่านั้นสลักอยู่ทั้งหมดนั่นเอง แค่เรียกได้ว่าการเข้าถึงหรือว่าการไปถึงเนี่ยอาจจะยากขึ้นมากๆ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถือว่าวานด้าเองอ่ะก็สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งแล้ว แต่วานด้าไม่สามารถลบคาถาของคาตอนเนี่ยออกไปได้ทั้งหมดนั่นเองครับ ยังมีเวทมนต์ศาสตร์มืดอยู่มากมาย และผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการนำประเด็นตรงนี้เข้ามาเล่าด้วยซ้ำตัวของวานด้าเนี่ยนักแสดงอ่ะอลิซาเบธโอลเซนน่ะได้ต่อสัญญากับทางดิสนีย์ไปอีก เจ็ด ปีอ่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเรื่องราวที่มาของพลังของเธอก็ถูกเกริ่นเอาไว้ในภาคนี้ด้วยนั่นก็คือมาจากพลังของคาตอนนั่นเองนะครับซึ่งพลังของวานด้าที่เราเห็นว่าแบบโอ้โหโซโล่ทีมอิลูมินาติได้อะเป็นแค่เศษเสี้ยวเหมือนเสี้ยวเล็บของคาตอนจริงๆเท่านั้น แต่คาตอนจริงๆเนี่ยมีพลังมากมายมหาศาลมากกว่านี้อีกเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเองอ่ะผมคิดว่าการเกริ่นที่มาของพลังวานด้ามาแบบนี้ ในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในซีรีส์ของ Agatha Harkness หรือว่าจะเป็นเรื่องราวของวานด้าที่อาจจะมีโอกาสได้ทำเรื่องแยกออกไป หรือจะเป็นวานด้าซีซั่นสองอะไรก็ตามแต่ หรือจะเป็น Doctor Strange ภาคสามเนี่ยผมคิดว่าเรายังมีโอกาสนะครับผมที่จะได้เห็นเวทมนต์ของ Darkhold ซึ่งก็คือเวทมนต์ของคาตอนนั่นแหละ หรืออาจจะได้เห็นเวทมนต์ที่รุนแรงกว่าเวทมนต์ที่อยู่ใน Darkhold ด้วยซ้ำนั่นก็คือเวทมนต์ของคาตอนจริงๆเลย และอันเนี้ยพลังมันมากเกินกว่าที่วานด้าจะหยุดได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าวานด้าต้องการจะทำลายเวทมนต์ทุกอย่างของคาตอนจริงๆเนี่ยผมคิดว่าวานด้าจะเป็นต้องเดินทางข้าม multiverse ไปพร้อมกับอเมริกาชาเวสแล้วก็ไปไล่ทำลายวิหารของคาตอนที่อยู่ในภูเขาวันดากอร์ไปเรื่อยๆนะทีละ multiverse ทีละ multiverse ไปเรื่อยๆเลย ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับผมแล้วก็อันเนี้ยไม่รู้ด้วยเหมือนกันว่าคาตอนในแต่ละแบบ dimension คาตอนในแบบ multiverse ต่างๆเนี่ยจะมีเวทมนต์ที่เหมือนกันไหมอาจจะมีเวทมนต์ที่ร้ายกาจกว่านี้อยู่ก็ได้ หลายๆคนอาจจะบอกว่าผมคิดมากไปหรือเปล่า แต่ผมก็คิดว่า Marvel เองเนี่ยก็คงจะคิดเอาไว้แบบนี้แหละครับก็คงต้องเผื่อเอาไว้แหละทุกอย่างที่ใส่มาเนี่ยไม่ใช่แบบใส่มาส่งๆไม่ได้ใส่มาเพื่อบังเอิญ แต่ใส่มาเพื่อจะเป็นเนื้อเรื่องต่อ หรือว่ามีอะไรบางอย่างเชื่อมโยงต่อกันได้ อย่างจุดที่เชื่อมโยงน่าสนใจมากๆในหนังเรื่องนี้ก็คือ Defender Strange ตอนแรกที่ตายแล้วก็ได้ศพตกมายังโลกถูกป่ะไอ้ตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ถูกนำมาใช้ต่อมาในหนัง ในตอนที่ Doctor Strange ใช้คาถา Dream Walk ในการที่จะกลับมาสิงร่างศพของตัวเอง อันนี้ก็เห็นว่ามันคิดเอาไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเองผมคิดว่าตรงนี้เองเนี่ยที่วานด้าทำลาย Darkhold ไปแต่ไม่ได้ทำลายวิหารของ คาตอนที่อยู่ในภูเขาวันดากรใน multiverse อื่นๆนะมันเป็นการเปิดช่องให้มีการนำตรงนี้กลับมาใช้ได้ใหม่นะครับก็เรียกได้ว่านี่เป็นข้อผิดพลาดที่วานด้าลืมทำลายไปหรือเปล่าหรือว่าวานด้าเองอาจจะมีพลังไม่มากพอที่จะทำลายวิหารในทุก multiverse ซึ่งอันนั้นเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆที่จะทำได้ถูกป่ะมันไม่ได้แค่เผาหนังสือแต่มันเป็นการทำลายสถานที่หนึ่งในทุก multiverse คิดว่ามันน่าจะยากมากๆนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็แล้วกันที่เราได้นำมาฝากกันนะท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็รอติดตามชมกันได้เลยแล้วเดี๋ยวรอดู Easter egg ของ Doctor Strange ได้เลยนะครับยังคงมีเรื่องราวอีกเต็มไปหมดเลยให้ได้เล่าแต่เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราไปพูดถึง Moon Knight กันก่อนก็แล้วกันเรียกได้ว่า Moon Knight เองก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้ลาละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ